สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่องพัง Ampai channel ค่ะ เช้านี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนลงเม็ดนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้พ่อควาญก็เตรียมตัวที่จะพาแม่อำไพนะคะ ไปอาบน้ำกัน เห็นพ่อควาญเดินมา เอ๊ะ จะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ สปาโคลนเลย อันนี้บรรยากาศดีนะคะ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ชอบมากเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้นี่ ดู ดินเต็มเลย ฮะ พ่อควาญว่าไม่ขึ้นมาสั่น <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว ดู อ่ะ ดูใกล้ๆ หน่อยสิแม่ โอ้ยเนาะ จะไปไหน จะไปไหน อ่ะ ดูกัน อ่ะ ดูข้างหน้า ดูข้างๆ แล้วก็มาดูข้างหลังกันเลยนะคะ ดู ทั่วเต็มเลย พ่อควาญว่าขึ้นไม่ได้ดอกแบบนี้นี่ เดินตามกันไปแล้วนะ พากันไปหาอาบน้ำกันแล้วนะคะ ตอนเช้าอย่างนี้ก็ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็จะ 7 โมงครึ่งแล้ว ก็ไปพากันอาบน้ำ เช้านี้พ่อควาญไม่ได้ไปเอาหญ้านะคะนี่ ก็เลยถางป่าตรงนี้ไว้นะคะ เตรียมที่จะปลูกหญ้าให้กับแม่อำไพ ดูกันสิเขาทำอะไรเอ่ย ยังนะคะ ยังไปไม่ถึงไหนเลย แวะถูต้นไม้ก่อนแล้ว ไปแล้วนะครับเนาะ อยู่ตรงไหนดี เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะ มาที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูแม่ Ampai กัน เดินลัดป่ามาเลยนะคะ แม่ Ampai อยู่ตรงนี้ ดู มาดูเขาเล่นน้ำกัน